เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับ วันนี้มาอยู่กันในแอป x เจ็ด Game กันอีกแล้วนะ วันนี้จะมารีวิวเกม Naruto การตื่นขึ้นหรือว่า Naruto Wake Awakening ใช่หรือเปล่า <laughs> จะเป็นจำชื่อไม่ได้นะครับผมนะก็ประมาณนี้ถ้าใคร ดูแล้วนะครับ อยากจะเล่นนะครับผมก็สามารถโหลดได้ที่คอมเมนต์ปักหมุดเลยนะครับ เมื่อเข้ามาคอมเมนต์ปักหมุดแล้วนะครับผมก็ให้ทำการกดดาวน์โหลดตรงกลางจอตรงนี้เลยนะครับผมกดไป อ่าแล้วเขาก็จะโหลดเป็นแอป x เจ็ด Game มาให้นะครับ ให้เราทำการกดดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปติดตั้งเดี๋ยวไปเจอกันในแอปเลยนะ เอาเลยครับผมตอนนี้ผมเข้ามาในแอปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมของผมเป็นภาษาจีนนะครับ มันสามารถปรับเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับ แต่ว่า ผมอ่าอยากใช้เป็นภาษาจีนนะ แล้วก็สามารถปรับภาษาไทยได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมอ่ะแล้วก็นะครับผมก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันมีเกมให้เลือกแบบเป็นร้อยเกมเลยนะครับ แต่ว่าเราต้องมาเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ สังเกตข้างล่างคำว่า booster นะครับ ตรงนี้ ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะครับ ให้เราทำการกดเปิด booster ก่อนนะครับผม แล้วก็ล็อกอินด้วยนะตรงนี้นะครับ โอเค ผมก็ได้ไปเปลี่ยนภาษามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้เข้าใจง่ายหน่อยนะ กดล็อกอินได้เลยนะครับ โอเค เมื่อล็อกอินเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะเปิด booster ให้เราแบบนี้นะครับผม โทรศัพท์เราก็จะขึ้นรูปกุญแจข้างบนหัวโทรศัพท์นั่นเองนะครับ โอเค ก็จะขึ้นแบบนี้นั่นเองนะ เดี๋ยวเราก็ไปเข้าเกมได้เลยนะครับผม โอเคครับ เมื่อเราทำการเข้าเกมมาแล้วนะครับ เกมก็จะให้เราล็อกอินหรือว่าลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะครับผม เราสามารถล็อกอินลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ได้เลยนะครับผมไม่ต้องยุ่งยากนะ หรือว่าถ้าใครไม่อยากล็อกอินเข้าใช้ด้วย Google สามารถกดตรงนี้ด้วยอีเมลได้เลยนะครับผม แต่ว่าผมแนะนำให้เป็น Google นะครับ ก็คือทุกคนน่าจะต้องมี Google อยู่แล้วนะครับผม อ่ะ เรากดไปได้เลยครับ โอเค หลังจากที่เราเลือกเซิร์ฟเวอร์เราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเท่าที่ผมเห็นตอนนี้เป็นภาษาจีนแล้วภาพผมแตกมากนะครับ เพราะว่าเครื่องผมอาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผมโอ้แต่ภาพสวยมากเลย นะครับ ถ้าใครเครื่องลื่นๆนี่ผมบอกเลยว่าภาพไม่แตกแบบนี้หรอกนะครับ ภาพผมแตกก็เพราะว่าเครื่องผมไก่นะครับ อืม มาเลยครับนารูโตะกับซากุระครับผม โอ้ เป็นเกมแนว turn-based สาม ดี แบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะสวยมีการกด skill ด้วย ปัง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  อย่างเท่ เอาดี หิวครับ นินจาแพร่นะ นินจาแพร่ โอเค ผมว่าผมต้องปรับภาพนิดนึง แต่ว่ามันเป็นภาษาจีนแบบนี้ ไม่รู้ว่าผมจะ ไม่รู้ว่าผมจะอ่านออกหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันมีระบบแปลภาษา ผมขอเข้ามาดูระบบแปลภาษานิดนึง โอเค เหมือนจะยังไม่มีระบบแพทเข้ามานะครับ แปลว่าเราอาจจะต้องเล่นภาษาจีนไปก่อนนะครับ หิวก่อน นี่ เรียบร้อย สำหรับแนวทางการเล่นก็ประมาณนี้นะครับผม ผมขัดใจภาพนิดนึงว่ะ ผมอาจจะต้องไปปรับภาพนะครับ เอาเงาออกแล้วก็ปรับภาพสูงสุดเลยนะครับผม น่าจะไหว ผมว่าเงาเป็นอะไรที่กินสเปคสุดแล้วนะครับ แล้วก็สุ่มกาชานิดนึง เปิดออกมาเป็นซาสึเกะแน่นอน ถ้าให้ผมเดา นี่ไง <laughs> มีซากุระนารูโตะขาดซาสึเกะได้ไงนะครับผม ทีมเจ็ดของเราครับ ขาดไม่ได้อยู่แล้ว นี่จักระไฟ ตัวนี้เป็นธาตุไฟนะครับ ดูจากไฟ แล้วถ้าดูนารูโตะเป็นไง น่าจะเป็นธาตุลมหรือเปล่า เพราะว่าตำนานวายุสราตันนะครับ นี่ เห็นไหมธาตุลมจริงด้วย แล้วก็อันนี้เป็นธาตุรักษาครับ สีม่วง ดูท่าซาสึเกะหน่อย คาถาพึง นารูโตะ คาถานินจาแยกเงานะครับ ปัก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 คอมโบ โอเค ก็อ้างอิงมาจากอนิเมะโดยตรงเลยอันนี้ ก็คือคาถาถนัดของแต่ละตัวเลยนะครับ ผมว่าคาถาเพลิงน่าจะ น่าจะกว้างพอสมควร นี่เห็นไหม มันโดนทีสองตัวนะครับ แต่ว่าคาถาแยกเงาของนารูโตะแค่ตัวเดียวนะครับ อืม กระตุกเหลือเกินนะครับผม ไปกันต่อครับ ผมว่าต่อไปน่าจะเป็นคาคาชิ อาจารย์นั่นเอง ผมอยากจะดูเอ่อ กล่องจดหมายเหลือเกิน คาถาแยกเงา คาถาแยกเงาพันล่างแล้วก็ คาถาเพลิงลูกบอลไฟ ลูกไฟยักษ์ นี่ครับเป็นสไตล์นารูโตะโดยตรงเลยครับตรงนี้ ใครชอบดูนารูโตะแนะนำอย่าพลาดเกมนี้เลยครับภาพค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลย แล้วก็แจกของเยอะด้วยนะครับผมเท่าที่ผมทราบมานะ ใครโหลดจากคลิปนี้นะผมผมบอกเลยว่า ของแจกไม่อั้นแน่นอนนะครับ สู้ต่อเมื่อไหร่จะให้เราไปสุ่มกาชา มีการอัตโนมัติแล้วครับ มีการอัตโนมัติเกิดขึ้นเราจะได้ไม่ต้องกดเองนะครับ นี่พ่นไฟที่สามตัวโคตรตึง สวย นี่คือการคอมโบที่ถูกต้องนะครับ กดไหนต่อ เอาละ อันนี้คือเนื้อเรื่องหลักเลยผมจำได้นะครับตัวนี้น่าจะใช้คาถาน้ำแข็ง ที่มันเป็น น้ำแข็งล้อมรอบรอบล้อมรอบอ่ะ ตัวนี้ภาคแรกเลยครับร่างชิบูเดนเลยตรงนี้ โอ้จะตุยได้ครับนารูโตะ คาถาไฟ มาแล้วครับคาถาน้ำแข็งนี่ไงผมจำได้ เรียบร้อยนารูโตะเดสปาร์ตาไปแล้วครับ ฉากนี้นารูโตะก็จะแปลงร่างเป็นเก้าหาง ครั้งแรก เก้าหางที่แบบเศษเสี้ยวมันนะครับ จักระมันหลุดออกมาอะไรประมาณนี้นะถือว่ามาเล่าประวัตินารูโตะให้ฟังเลยแล้วกัน โอ้ไอตัวนี้ครับจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน โอ้เราน่าจะตายนะตรงนี้น่าจะบังคับตายหรือเปล่า เลือดมันไม่ลดเลยอ่ะนี่ครับบังคับแล้ว เอาเลยอาจารย์คาคาชิมา นี่ไงโว้ตีที่สามพันหกพันโอ้ my god พันปักษาปักโอ้โหมีเนื้อเรื่องให้ดูด้วยว่ะ มันมาเป็นเนื้อเรื่องเลยนะนี่ เรียบร้อยครับมีคนมารับแทน โอเค มันมาเป็นเนื้อเรื่องเลยครับผมนึกว่าจะเป็นการต่อสู้ธรรมดา เนื้อเรื่องก็มาครับ โอเค เรียบร้อย หกหยวน นี่นะครับผมสำหรับระบบการเติมเงินนะครับนี่เห็นไหม คุณได้รับหกคูปอง เอ้ยหกหยวนนะครับทุกวันภายในเจ็ดวันนะครับผมก็คือผู้เล่นใหม่นะครับผมสามารถเติมเงินฟรีๆเลยเดี๋ยวผมชำระเงินให้ดูเลยแล้วกัน โอเคก็สำหรับคลิปนี้ลากันไปด้วยกาชาสิบลูกนะครับผม จัดไป ดูกันว่าจะได้ใครมั่งนะครับผม อุ้ยมีสีทองอันหนึ่งครับ โอ้โหกาลาครับผมกาลาตอนเด็กด้วยนะครับส่วนมากก็จะเป็นชิบูเดนมั้งอันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย ไม่มีแบบภาคภาคภาคโตเลยเหรอ
เป็นให้เธอได้ทุกทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกทุกสิ่งแต่เธอก็ทิ้งทุกอย่างเธอก็ให้ฉัน move on เธอไม่ท้อฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยรักและ fuck you.